คลิปนี้ผมจะมาวัด แรงดันโวลต์ลอยนะครับ กับความถี่ให้ดู เป็น หม้อ 2 แอมป์นะครับ จานบิน 6 ตัว นะครับ ตัวนี้ไป test งานจริงแล้ว ผ่านนะครับ ใช้งานได้ดี ได้ดีเลย ตัวนี้ ความถี่ต่ำมาก ดู โวลต์ลอยก่อน อันนี้ step ไฟสูงนะครับ แล้วก็ bias แรงสุด อยู่ประมาณนี้นะครับ แรงสุดนะแรงสุดนะ ก็จะได้อยู่ไฟอยู่แค่นี้100กว่าๆนะครับ แล้วดู ความถี่194นะครับ มาดูไฟเบา step ปรับ bias แรงสุด วัดไม่ได้เลยนะครับ ความถี่วัดไม่ได้ ไปเลย เพี้ยนไปเลย ไฟจะอยู่ระดับนี้นะครับ อันนี้ก็จะมา test โหลดให้ดู test โหลดให้ดูนะครับ ตัวนี้ที่ผมประกอบจริงนี่ใช้ R ค่า 300 กับ 150 นะครับ โหลด 500 วัตต์นะครับ ได้อยู่ 65 โวลต์ครับ ไฟเบาสุดนะ ถ้าไฟแรงก็ อยู่ราวๆ70 โวลต์น่าจะได้ ประมาณ 69 70 นะครับราวๆนี้ นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ได้ตัวอยู่ อันนี้จะเป็น bias เบาสุดนะครับ ไฟสูง bias เบาสุด bias กลางๆ ก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อันนี้ bias แรงสุด ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ไฟต่ำ bias เบาสุด 60 61นะครับ ประมาณนี้ bias กลางๆนะครับ รวมอีกแล้ว สายมันเขาจะร่วมนะครับ ได้อยู่ประมาณนี้ครับ ดูความถี่ที่โหลด 500 วัตต์ สเต็ปกลางนะครับ ไบอัสกลาง ไฟเบาสุด อ้าว วัดไม่ได้นะครับ ต้องปรับไฟ ปรับสเกลลงมาหน่อย ความถี่อยู่ 232 นะครับ ประมาณนี้ มาดูไบอัสแรงสุด 228 เฮิรตซ์นะครับ เบาสุด 234 นะครับ มาดูไฟแรง ไบอัสเบาสุด 217 นะครับ ไบอัสกลางนะครับ 214 นะครับ ไบอัสแรงสุด 211 นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับ อุ่นๆ ก็ถือว่าโอเคเลย แต่เวลาใช้งานจริง ไม่ค่อยร้อนนะครับ เพราะว่าโหลดมันน้อยกว่าเอามาลองกับหลอดไฟนะครับ ก็ใช้งานได้ โอเค เก็บเข้าลังอีกหนึ่งตัวนะครับ เก็บไว้ใช้งาน ขอบคุณที่รับชมครับ